อืม
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องที่ใครๆหลายคนอยากรู้นะครับว่าเขาเขียนจอกันยังไงนะครับ ในกรณีที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราไม่มีหน้าจอทัชสกรีนนะครับ ซึ่งเราจะเคยเห็นหลายๆคนนะครับ เมื่อ present โปรเจกต์ต่างๆ หรือว่า สอนหนังสือก็ตามนะครับ เขาสามารถเขียนไปบนจอคอมพิวเตอร์โดยใช้เมาส์ได้นะครับ ซึ่งทำยังไงนะครับนะนี่คือสิ่งที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้นะครับ โดยปกติเนี่ยมันมีโปรแกรมค่อนข้างหลายตัวนะครับ ที่สามารถใช้ในการขีดเขียนหน้าจอได้นะครับ อย่างตัวอย่างวันนี้ชื่อว่าโปรแกรม Epic Pen นะครับEpic Pen อ่ะเรามาดูกันเลยนะครับว่ามันใช้ยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราเข้า Google นะครับว่าเราพิมพ์ไปใน Google ว่า Epic Pen นะฮะ โปรแกรมตัวนี้มีทั้งเวอร์ชันฟรีแล้วก็เวอร์ชันเสียเงินนะครับเวอร์ชันฟรีเนี่ยเราก็สามารถใช้ได้หลาย ๆ ฟังก์ชันนั่นแหละครับนะเราก็ใช้ตัวฟรีของเขานี่แหละนะครับ อ่ะเราก็เลื่อนมาลิงก์นี้ครับ epicpen.com นะฮะเรากดเข้ามาที่นี่นะครับ จากนั้นเราก็กด download for free นะครับ แล้วก็เลือกตัวนี้เลย download for free เป็นโปรแกรมตัวเล็ก ๆ นะครับตัวนี้หน้าตาเป็นแบบนี้ได้ขึ้นมาเสร็จปุ๊บ double click แล้วก็ run ขึ้นมานะครับ run ขึ้นมาเลยมันก็จะถามแบบนี้ครับ เลือกภาษาอะไรครับเราเลือกเป็นภาษาอังกฤษกดโอเคนะครับ Start Epic Pen on Windows Login เลยไหมนะครับคือทุกๆ ครั้งที่เปิด Windows แล้วเรามีการล็อกอินเข้ามาเนี่ยให้ run โปรแกรม Epic Pen ขึ้นมา auto เลยหรือเปล่านะครับ ถ้าใช่ก็ติ๊กครับผมให้เป็นใช่แล้วกันกด next ครับ I accept นะครับอ่านการใช้ให้เรียบร้อยนะครับ กด next ครับ กด next กด yes นะกด next กด install ไปนะครับ กด launch ขึ้นมาเลย หน้าตาจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ มันจะขึ้นมาอยู่ข้างๆ เป็นแท่งสีดำๆนะฮะเหมือนตัวนี้นะฮะ เหมือนตัวนี้ รอมันรันสักครู่หนึ่งนะฮะ นี่มาแล้วฮะ หน้าตาเป็นแบบนี้เราสามารถโยกไปโยกมาได้นะฮะ เห็นไหม เราสามารถโยกไปโยกมาได้ คราวนี้ สมมุติว่าเราจะ ใช้งานทำยังไงนะครับ ในกรณีที่เรามีเอกสารต่างๆผมลากมาไว้ฝั่งซ้ายก็ได้นะครับ จะได้ดูง่ายๆ เวลาเรามีเอกสารต่างๆนะครับ เราสามารถเปิดขึ้นมานะครับ เพื่อทำการขีดเขียนลงไปได้นะครับ ตัวอย่างเช่นผมเปิดเป็น PDF ตัวนี้ขึ้นมาแล้วกันนะฮะ สมมุติว่าเราต้องการเขียนนะครับทำยังไงครับ เราก็ อ่ะเลือกมาที่ดินสอนะฮะดินสอ แล้วก็สามารถขีดเขียนได้เลยเห็นไหมฮะ มันก็จะขึ้นจอเหมือนกันเห็นไหมครับ เปลี่ยนสีก็ได้นะ ถ้าเราต้องการเห็นไหมฮะ ก็เปลี่ยนสีได้จะยังไงก็ได้นะฮะกด undo ได้นะฮะ โอเค คราวนี้ถ้าเกิดเราไม่ใช้เราจะหลับตาแบบนี้ มันก็จะซ่อนไว้นะครับ เหลือนิดเดียวจะใช้ก็กดออกมานะครับ เมนูลูกศรเนี่ยใช้เมื่อเราต้องการกลับมาเป็นเมาส์ของคอมพิวเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าจะขีดเขียนก็กด ดินสอนะฮะ ก็สามารถเขียนได้ undo ได้ ลบได้ ลบก็คือลบทีละอันแบบนี้ ถ้าจะลบทั้งหมดให้กดถังขยะนะครับเดี๋ยวตัวอย่างเนี่ยผมเขียนให้ดูแบบ เยอะๆขีดตรงนี้ ขีดตรงนี้ มีลูกศรตรงนี้ ลูกศรตรงนี้ลูกศรตรงนู้นนะฮะ ลบทีเดียวกดถังขยะนะครับ สังเกตว่ามันจะบอก hotkey คือ shortcut key ว่าใช้ Ctrl Shift 7 จะทำการลบหมดเดี๋ยวผมลบให้ดูปั๊บ เรียบร้อยลบหมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมเขียนใหม่นะฮะ เขียนใหม่ แล้วเดี๋ยวผมจะใช้ shortcut key นะครับ ใช้ shortcut มาเลยนะฮะ ชื่อว่า Ctrl Shift 7 นะฮะ Ctrl Shift 7 อ้าวหายจริงๆด้วยนะครับ ซึ่งทุกตัวมันมี shortcut หมดนะครับ เช่นตัวอักษรตัวดินสอเนี่ยคือ Ctrl Shift 3 เมาส์คือ Ctrl Shift 1 ถ้าอยากกลับไปเมาส์ก็ Ctrl Shift Ctrl Shift Shift อะไรนะจำไม่ได้ Shift 2 นะ Ctrl Shift 2 นะครับ เนี่ยมันจะกลับเป็นเมาส์ ถ้าอยากเป็นดินสอก็ Ctrl Shift 3เมาส์เราก็จะกลายเป็นดินสอเห็นไหมฮะ คราวนี้เราสามารถ capture ได้ด้วยนะ สิ่งที่เราขีดเขียนไปทั้งหมดนะฮะ ไม่ว่าจะโยงเส้นไปทางไหนนะฮะ วิธี capture ทำยังไงครับ นี่ครับ screenshot นี่นะฮะ ใช้ตัวนี้ก็ได้ครับ Ctrl Shift Print Screen หรือกดลงไปแบบนี้ แล้วก็ทำการลากครับ โอ้ เรียบร้อยครับ เราก็สามารถกด save ก็ได้ หรือว่าจะ Copy Clipboard ไปแปะใน Microsoft Word ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะฮะ เอาไปแปะเลยก็ได้นะ เนี่ย หรือจะเอาไว้ที่ clipboard ถ้าไม่เอาก็กดปิดไปสมมุติว่าผมเซฟไว้ในเครื่องแล้วกันนะฮะ ผมว่ากดเซฟไปในเครื่อง Ctrl Shift 2 เพื่อกลับไปเป็นเมาส์ปกติเราไปดูกันว่า มันจะได้มาหน้าตาแบบไหนนะครับ ผมเซฟลงเครื่องไปแล้ว มันจะไปอยู่ที่เดสก์ท็อปนะครับ นี่ครับเดสก์ท็อป เห็นไหม เห็นไหมสักครึ่งหนึ่ง นี่เห็นไหม เดสก์ท็อป เดี๋ยวไปคลิกดูก็ได้ครับ เนี่ยมันก็จะเป็น screenshot มาแบบนี้เห็นไหมฮะ เป็นแบบนี้เลยง่ายๆเลยนะครับ โอเค <coughs> เสร็จแล้วก็ Ctrl Shift 7 ครับ เพื่อ ลงเลือกลงถังขยะนะครับ เรียบร้อยแล้ว นี่คือโปรแกรมที่เราใช้ขีดเขียนหน้าจอนะครับ เราก็สามารถ เลือกไปใช้ได้นะครับ มันชื่อว่าโปรแกรม Epic Pen นะครับ ซึ่ง ฟังก์ชันฟรีของมันเนี่ยค่อนข้างครบถ้วนพอสมควรนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังมองหานะครับการขีดเขียน หน้าจอนะครับด้วยเมาส์นะครับก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ สวัสดีครับ